ชีวิตบ้านๆอาหารพื้นถิ่น ใช้กิ่งไม้แห้ง ประกอบอาหารหลากหลายเมนูมาดูกันค่ะ มันหมูหั่นเป็นชิ้นโรยเกลือนะคะ นำลงมาเจียวในกระทะตั้งไฟ เจียวไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำมันจะออกนะคะ นำกากหมูที่ได้ มาทานเล่นค่ะ ทานกับส้มตำก็ได้นะคะ น้ำมันที่ได้ก็นำมาใช้ปรุงอาหารได้ค่ะ น้ำมันหมู นำมันหมูเจียวลงในกระทะจนกรอบนะคะ ไว้ทานกับน้ำพริกค่ะ ส่วนน้ำมันไว้ใช้ประโยชน์ต่อค่ะ นำเนื้อไก่มาล้างให้สะอาดแล้วหมักประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ นำลงทอดในกระทะค่ะ จนเหลืองกรอบดีนะคะ ใช้ไฟกลางทอดเหลืองกำลังดีตักขึ้นเลยค่ะ ส้มตำจากมะละกอในสวนของเราเองนะคะ พร้อมผักสดกรอบอร่อย หอม มันปูนา ทำทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อย ตั้งน้ำเดือดใส่ถั่วลิสง เติมเกลือพอประมาณ รอเดือดอีกครั้ง ถั่วลิสงเปื่อย รับประทานได้ค่ะ ถั่วลิสงต้มเม็ดเต็ม รสมันเคี้ยวเพลิน เป็นผลไม้ที่มียางนะคะ